สวัสดีครับ ผมเป้พรานปลาใต้น้ำนะครับ วันนี้ก็มาสั่ง ฉมวกไม้นะครับฉมวกยิงปลา ใต้น้ำเป็นฉมวกไม้ 95 เซนนะครับ ของค่าย บูรพานักล่าพเนจรนะครับ 95 เซนก็ลองว่าจะเอามา ไว้ล่ากระพงนะครับ ซึ่งยิงระยะใกล้ๆเอา 95 เซนก็น่าจะไหวอยู่นะ อัดยาง 3 เส้น ผมสั่งมาแบบนี้ ไกลอยู่ สวยกิ๊บเลยครับผิวเนียน จับขวา ตัวนี้ 95 เซน นะครับ สวยสวยสวย ผมก็บอกช่างเขาบอกว่า สีไม่ต้องยางไม่เอาเชือกไม่เอา วางแต่ไกล กับโยง 40 เซนโยงจากท้ายมาเนี่ย 40 เซนนะครับ เชือกไม่เอาลูกดอกไม่เอา วางแต่ไกลกับเอาตัวปืนไม้แต่ทำราง ตัวนี้ทำให้ผมราง 8 มิลนะครับผมจะมาใส่สแตนเลส 8 มิลนะครับ ความยาวที่ 95 เซนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาโมทาสีเอาเองนะครับ มีพิเศษอย่างหนึ่งค่ายนี้ ผมสั่งมา <laughs> แกจะแถมยางมาให้ผมแบบ เต็มที่เลยอะเต็มพิกัดเลย ดูยาง แค่แถมยางผม4 เส้นนะครับ น่าจะเป็น15 มิลรูเล็กนะครับนี่ ตัวนี้14 มิล รูเล็ก14หรือ15 มิลก็ไม่รู้ แต่โอเคแหละครับรูเล็กเนี่ยเหนียวแน่ แรงแน่แหละผมว่าเนี่ยดูนี่ยาวนี่แกแถมนะครับเนี่ยแถมผม ก็ขอบคุณมากนะครับ ค่ายบูรพานะครับ ไกเขานิ่มดีนะครับ แล้วก็จับ ผมจะจับอย่างนี้ ไว้อย่างนี้เวลาจะเหนียวก็อย่างนี้เลย แล้วเข้าร่องมือ กระชับมือมากเลยครับ ก็จะทำเป็นเผื่อเรามือขวา เนี่ย ท้ายปืนจับเข้ากับแก้มมือเราพอดี กระชับดี จะเล็งอย่างนี้ จับยิงอย่างนี้ สวยสวย เดี๋ยวผมก็จะติดลูกดอกแล้วก็ทำสี นะ เคลือบสีใหม่ ใส่ลูกดอกสแตนเลส8มิลนะ แล้วก็จะโมหัวลูกดอกเอาใหม่ นะครับ สวยอยู่รอ ตอน ใส่ลูกดอกใส่ยางใส่อะไรใส่เชือกอะไรเสร็จ ถ้ายิงกระพงผมก็จะเป็นเชือกไม่ใช่เชือกแล้วเป็นสลิงนะครับ สลิงสแตนเลสนะครับ ประมาณ2มิลนะครับ ใส่สลิงก็ประมาณสัก 3-4 เมตรนะครับ รวมลูกดอกด้วย ลองดู ว่าจะ work ไหม ถ้ายิงกระพงนะครับ มันก็ไม่ได้ถึงกับนั่นหรอกเผื่อได้เจอปลาเล็กปลาน้อยเราก็ได้ยิงด้วย นะครับ ขึ้นยางในน้ำได้เลย ปลาเบญจพรรณปลา หูช้างปลาอีคุดปลาดุกทะเลปลาอะไรที่มัน สามารถยิงได้และเป็นราคานี่ก็พอยิงได้เหมือนกัน จะได้ไม่เสียโอกาสเนาะ ผมก็คอนเซปต์ประมาณนี้แหละ เผื่อวันอาทิตย์นี้ลมเงียบลมอะไรอาจจะได้ไปลองนะวันอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์จะถึงเนี้ย ท้ายก็จะเป็นอย่างนี้ จับพอดี จับกระชับมือผมพอดี เต็มมือเลย เบาดี น่าจะลอยน้ำนะครับตัวนี้แต่ถ้าใส่ลูกดอกคงจะ ไม่ลอยแล้วล่ะเพราะว่าลูกดอก8มิลก็น่าจะหนักแต่ก็รู้สึกกระชับมือดี อันนี้ก็ ยื้อใส่เลย ตัวนี้จากระยะนี้มาถึงด้ามที่ผมจับเนี่ย ผมสั่งให้ช่างเขา40 เซนนะที่เหลือก็จะ ประมาณ55 เซนเนาะเพราะว่าความยาวสุด95 เซน โอเคครับโดยรวมก็โอเคสมบูรณ์ดีสวยรอดูตอนที่ ประกอบเสร็จว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ขอบคุณทางค่ายบุรพาด้วยนะครับที่แถมยางมาให้4เส้นแบบ เต็มที่เลย <laughs> โอเคครับ เอาปิดคลิปแค่นี้ครับ กล่อง แพ็คมาอย่างดีเลย โอเคครับ